สวยนะ
วันนี้อ้ายนูนปลามาปลูกหอมเจ้า
ได้แต่ผมมีไฟฟ้านะมีโซลาร์เซลล์นะลุงสัน
ครับก็ตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณสักครึ่ง ทางแล้วนะครับ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับขนทีมงานมากันมาครับ
ไกลแล้วหยังสูไปเฮ็ดจะไปอะตั้มมามีไข่เฮ็ดสักคนนะ
ติดตามกันดูครับ ครับก็จะมาสาธิตการปลูกนะครับ ก็เอารากนะครับลง ลงรูนะครับ อืม เราจะเจาะรูกันก่อนนะครับ เราจะทำรูอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เอาหอมใส่ไปอย่างนี้นะครับ
ต้องเก็บไว้ทำบี
กดๆหน่อยนะครับ
เวลามาแม่มา
ก็เก็บบรรยากาศในการปลูกหอมในวันนี้ครับทุกคน ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ วันนี้มีน้องๆมาช่วยปลูกครับ นี่ครับ
ที่ลุงสอนที่แม่กินให้มันมาได้แต่ได้เอาเนี่ยไป ทราบพันยังไม่ได้เอา
เบนห้อง
ปูอีน้อยใจเหงา
สวัสดีค่ะ วันนี้รายงานเกษตรของเรานะคะ
นี่น้องตะกี้มันนะจ๊ะ
เขาได้ยินแหละ
แล้วครับทุกคนตอนนี้ดูทุกคนก็ตั้งใจกันปลูกมากๆเลยนะครับ ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยกันเลยนะครับ ก็จะให้มันเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขยันขันแข็งกันมากเลยนะครับน้องๆ
เอือ ฉัน
ขนาดไหนใส่ไนกี้มาปลูกหอมนะเขาใส่ไนกี้ปลูกหอมกันนะ
ใส่รีวายมาปลูกหอม
เออรีวายปลูกหอมอ่ะ
พี่สันโชคดียัง
ผัวยังไม่รู้เลย ผัวยังไม่รู้เลยว่าเอาเสื้อรีวายมันมา
คือลุงสันใส่เตียวไหนปรุงหอม
ต้อง ซักนะ
ไข่ก็ใส่แล้วลง น้องใส่เสื้อไหนปูหอมกูน่ะ
ที่แบบไทยภาพ อันนั้นพ่อง ภาพตลกตลกอยู่พ่อง
ถ้าว่าเดี๋ยวสักกำเห็นโดนมือฮะ
ก็วันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผลงานน้องๆ วันนี้ไอ้นนท์พามาลุย ปลูกหอมครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สุดยอดครับ เอาละครับดูสภาพของทุกคนครับ โอ้โห อยากจะมาอยากจะมาอยากจะลองครับวันนี้พามาครับพามาลุยเลยครับ
ไม่ต้องรู้ว่าเป็นใครที่นี่ อุ้ย พี่นูนบีฟพี่หน่อย อะไรล่ะ
ตอนนี้น้องๆจะกลับแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
ตัวนางงาม